อริยมรรคองค์ที่5ก็คือสัมมาอาชีวะ สัมมาอาชีวะ ก็หมายถึงการดำรงชีวิตอย่างถูกต้อง การดำรงชีวิตถูกต้องสัมมาอาชีวะไม่ได้หมายถึงแต่เพียงว่าอาชีพถูกต้องคือทำมาหากินสุจริตไม่ได้คดโกงใครไม่ได้หมายถึงเพียงนั้นไม่ได้หมายเพียงแค่นั้น แต่สัมมาอาชีวะมันมีความหมายกว้างไปถึงการดำรงชีวิตถูกต้อง การดำรงชีวิตถูกต้องก็คือหมายความว่าความเป็นอยู่ในชีวิตนั้นมันมีความถูกต้องความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันความเป็นอยู่ ในชีวิตประจำวันในครอบครัวในชีวิตประจำวันในการงานในชีวิตประจำวันในวงสังคมในวงเพื่อนฝูงแล้วก็อื่นๆทุกอย่าง เป็นการดำรงชีวิตที่ถูกต้อง การดำรงชีวิตที่ถูกต้องนี้ก็จะถูกต้องได้อย่างไรก็ต้องนึกไปถึงว่าต้องรู้จักละเว้นสิ่งที่จะมาบั่นทอนหรือจะมาเบี่ยงเบนให้ความถูกต้องนี้เฉยๆไป เช่นเป็นต้นว่า ไม่ไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขอย่างนี้เป็นต้น ก็ถ้าหากว่าไปตกเป็นทาสของ อบายมุขเข้า ไอ้การดำรงชีวิตมันก็ผิดไปแล้วมันเป็นมิจฉาไปแล้วมันไม่ใช่สัมมา ก็จะไม่ปล่อยตนปล่อยใจให้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอบายมุขจะไม่ไปคบหาคนพาลที่จะชักนำตนให้ไปสู่ที่ต่ำหรือให้กระทำสิ่งที่ผิดไม่ถูกต้องอย่างนี้เป็นต้นและในทางตรงกันข้ามก็จะใฝ่หาบัณฑิต จะใฝ่หาบัณฑิตมาเป็นมิตรเพื่อเป็นกัลยาณมิตรที่จะคอยตักเตือนคอยแนะนำให้กระทำสิ่งที่ถูกต้องนี่เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะที่จะอธิบายเพิ่มเติมว่าการดำรงชีวิตถูกต้องเนี่ยมันครอบคลุมไปทั้งสิ่งเหล่านี้ ว่ามันจะช่วยตะล่อมเราให้อยู่ในหนทางที่ถูกต้อง แต่เมื่อเรายกตัวอย่างเรื่องความอยากเป็นต้นเหตุของความทุกข์ ถ้าทำหน้าที่เพื่อหน้าที่โดยไม่หวังจะมีแต่ความสุขสงบเย็นเพราะฉะนั้นการดำรงชีวิตถูกต้องที่จะเป็นไปตามแนวทางนี้ก็คือดำรงชีวิตอยู่ ในการที่จะฝึกหัดที่จะไม่อยาก คือฝึกหัดที่ว่าจะมีชีวิตอยู่โดยอยากให้น้อยที่สุด แน่นอนละเรายังอยู่กับความอยากมานานจะตัดมันไปทันทีไม่ได้นะคะแต่เราก็จะฝึกอยากให้น้อยลงอยากให้น้อยลงคืออยากตามกิเลสเนี่ยให้น้อยลงและในขณะเดียวกันก็ฝึกให้อยากด้วยสติปัญญาคือฝึกให้อยากด้วยสติปัญญามันต่างกันยังไงนะคะ อยากด้วยอำนาจของอวิชชากับอยากด้วยสติปัญญามันต่างกันยังไงคะค่ะถ้าหากว่าอยากด้วยสติปัญญานั้นมันก็มองเห็นแล้วว่า ไม่ได้มีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่นเลยสักอย่างเดียวแม้แต่ตัวนี้ อัตตาตัวตนนี้ก็หาใช่ตัวใช่ตนที่แท้จริงไม่มันเป็นอนัตตาจากการที่ได้ศึกษาใคร่ครวญในกฎของธรรมชาติคือกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาตามที่เราพูดกันมาแล้วจนเห็นชัดประจักษ์ใจไม่มีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่นเลยสักอย่างเดียว นี่มองเห็นชัดอย่างนี้แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ความอยากเนี่ยที่เคยมีมากมากด้วยอำนาจของอวิชชาก็จะลดลง เพราะมีสติปัญญาที่ถูกต้องเนี่ยเข้าไปแทรก สติปัญญาที่ถูกต้องเข้าไปแทรก ก็ช่วยขับไล่ไอ้ความอยากด้วยอวิชชาให้จางคลายลดน้อยลง ก็จะมีการดำรงชีวิตที่ถูกต้อง ก็คือเป็นการดำรงชีวิตที่มีความเย็น มีความสงบมากยิ่งขึ้นตามลำดับ ทั้งสามองค์นี้ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ มันเกี่ยวกับเรื่องของวาจา เรื่องของกาย ใช่ไหมคะ วาจาการพูดจา กายก็คือการกระทำ เพราะฉะนั้นทั้งสามองค์นี้รวมกันแล้ว อยู่ในองค์ที่เรียกว่าศีล เพราะศีลคือสิ่งที่รักษาความเป็นปกติของกายวาจา นั้นทั้งสามองค์นี้อยู่ในศีล ในขณะที่สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ รวมสององค์นั้นรวมกันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าปัญญา แล้วก็สามองค์ที่สองนี้ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ ก็รวมอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าศีล